พี่น้องแฟนมวยที่เคารพครับ ที่แฟนมวยเห็นอยู่บนเวทีขณะนี้ตามรายการอยู่คู่ที่สามนะครับ นักมวยทางด้านฝ่ายแดง ซุปเปอร์แฟ้งค์ ว.คงวิเศษยิม จากอำเภอน้ำพองขอนแก่นครับมีคุณวัฒนันท์คงวิเศษให้การสนับสนุน ส่วนทางด้านน้ำเงินครับ ลูกเต๋าเล็ก ปอประเสริฐยิม รายนี้ก็จากขอนแก่นครับใกล้กันนี้แหละ มันผ่านแล้ว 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 เอาไปขึ้นมา โอ้ครับ อย่าพึ่งนะครับ มาทั้งที ทีมงานมวย งานใหมต้องมา เพื่อเป็นเกียรติแก่มวยคู่นี้ขอเรียนเชิญ ท่านวิชิต ท่านดาบตำรวจวิชิตศรีวิไลครับ อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เลขานุการของ อบจขอนแก่นเรานะครับเป็นผู้กรุณาให้เกียรติคล้องมาลัยเป็นเกียรติแก่มวยคู่นี้ครับเรียนเชิญอ้าวพวงมาลัยอยู่ไหนล่ะครับ นี่มาบอกกระซิบอย่างนี้แหละ โอ้ต้องต้องให้มันพร้อมๆนะครับ นี่ท่านประมือด้วยครับ ท่านวิชิตศรีวิไลครับเมื่อไหร่เหมียวจะได้ดูมวยอีกไม่รู้ <laughs> เก็บภาพไหมครับเก็บภาพอยู่นะครับอาการมวยหน่อยลูก ครับขอเสียงปรบมือทั้งผู้รับและผู้มอบด้วยนะครับขอขอบคุณครับ พี่ชายที่แสนดี ดาบตำรวจพิชิตศรีวิไลครับ จ่าแหบไดโนเสาร์เนี่ย เมื่อสามสิบกว่าปีเศษๆด้วยแหละจัดมวย ผมก็ยังเป็นรุ่นน้องๆอยู่นะครับ อ่ะมาถึงคู่นี้ ซุปเปอร์แฟ้งค์ฝ่ายแดงตามรายการอยู่คู่ที่สามนะครับกาลูกเต๋าเล็กปอประเสริฐยิมครับ ถ่ายทอดวันนี้สี่คู่นะครับมี คู่ต่อไปนะครับคืออารีนาธนาธรอธนากรครับกาเพชรพรพันธ์สิทธิ์ครูยนต์ครับถ่ายทอดคู่ที่หนึ่ง ถ่ายทอดคู่สองครับ คทาเทพสจแมกนัม การุณาเซเว่นมวยไทยครับถ่ายทอดคู่ที่สองครับ คู่ที่สามก็จะเป็นเรือนเพชรเล็กศิษย์ทองปอนกาเพชรสายฟ้า โอสิทธิ์ดู แล้วก็แสนเก่ง สิงห์วินกระสินกา เพชรชุมแพเกียรติพันธมิตรนะครับให้เตรียมไว้สี่คู่นะครับถ่ายทอด ยกที่สาม โอ้นี่เริ่มละตอนนี้ สามยกผ่านไปนี่ ยกที่สี่ครับ โอ้โหอย่างนี้ ชอบใครไผเป็นไผแล้วอย่างนี้โอ้โหสุดยอดครับนี่คือรายการศึกยอดมวยร่วมฉลองเทศกาลงานไหมประจำปี สองพันหกสิบห้า ปีนี้ครับ ยกสุดท้ายครับ หมดยกสุดท้ายครับก็รอดูผลการให้คะแนนของกรรมการทั้งสามท่าน อย่างเป็นทางการครับ ดูคะแนนสามท่านแล้วก็ไปที่ทางด้านลูกเต๋าครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปเมื่อครบห้ายก จะเพิ่งขึ้นมานะครับรอรอขอเวลาพี่น้องแฟนมวยรออีกสักแป๊บหนึ่ง สักครู่หนึ่งนะครับ ประมาณสัก เจ็ดแปดนาทีรอก่อนลูกอย่าเพิ่งขึ้นมานะ นั่งรอก่อนนะครับ